สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สถานี รถไฟ คลองตันนะครับ สถานีนี้ก็เป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งนะครับของกรุงเทพ วันนี้ขอพาท่านผู้ชมนะครับ เดิน ชมตลาดนัด บริเวณริมทางรถไฟคลองตันนะครับ ตลาดนัดนี้เป็นตลาดนัดทุกวันอาทิตย์นะครับ สินค้าที่นำมาขายนี่ก็เป็นสินค้าที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังต้องการผู้ติดตามช่องนะครับผม เราไปกันเลยครับผม ตอนนี้เรามาถึง ตลาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินทัวร์ดูนะครับว่า มีอะไรบ้างที่ตลาดนี้นะครับ
มันต้องหมอกด้วยไง ยังไม่รับปาก
เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับก็ทำให้มีน้ำขัง บริเวณนี้ครับ
อย่าไปเลย
จะมีเสื้อผ้าเก่ามือสองนะครับ อืม นี่ก็เป็นของป่าครับ
พอหนังอ่อนๆเลือกได้จ้า หนังอ่อนๆจ้า พอหนังอ่อนๆจ้า
อึ่งครับผมอึ่ง โอ้โห โลละสองร้อย ตัวไม่เห็นใหญ่เลยตัวกระเปียกเอง ก็มีครับ ตัวเล็กมากไม่ใหญ่ นี่นะครับ เขาก็จะนั่งสับกันแบบนี้เลยนะครับผม นี่น่าจะเป็นหมูป่าโลละสามร้อยสามสิบบาท นะครับนั่งขายนั่งย่างกันแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูเป็น ธรรมชาติครับผม คล้ายๆกับตลาดนัดบ้าน เรานะครับตลาดนัดต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้แหละ นะครับไม่ได้มีอะไร ที่มัน หรูหราอะไรมากนะครับ นะครับข้างใน ตรงนี้ก็เป็นโรงซ่อมของ Airport Link นะครับ นี่ก็เป็น ทางรถไฟ Airport Link นะครับ ดูนะครับความเก่าของ สถานี มักกะสันนะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการนะครับ เพราะว่ามันมี Airport Link นะครับ คนก็จะไปเลือกใช้ Airport Link มากกว่านะครับ ถ้าเดินทางใน เมืองนะครับ นอกจากว่าเราจะไป ไกลกว่าในเขตปริมณฑลนะครับ เขาก็จะมาใช้ รถไฟ ดั้งเดิมของ ประเทศไทยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าทันสมัยอยู่นะครับ ก็มี ตารางดิจิตอลนะครับ ก็ดูทรุดโทรมแค่ สถานีนะครับ รถไฟสายนี้ก็วิ่งทาง เส้นทางภาคตะวันออกนะครับ น่าจะไปสุดที่ อำเภออรัญญประเทศ โอเคนะครับ ขอจบคลิป เดินเดี่ยวทัวร์ที่สถานีรถไฟคลองตัน เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ